ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ใจจังมาเจอแม่ห่างจังจังเตรียมตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้บอกเกินสาวสองหน้าตาท่าทางประเทศแถบมีเสน่ห์เปลี่ยนกองของเดิมที่ใจข้ามของแล้วก็ไปให้น้องแล้วมาได้ไงกันสู่ของคนเดิมเขาไปให้น้องมาได้ไงกันจำจันนะเจ้าพี่อมใส่มองได้ละก็ดูบวบอ่านพื้นไฟคงไว้แดกลางหน้าไฟหน้าฝันละบัวพันลายเด็กแม่ห้างมาหาเสน่ห์เด็กกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างจังเจ้าจับกว่าสาวๆนักเรียนมอเดี๋ยวดู โอ้น้อไอ้คือต่อจอจันนะสาวแม่ห่างคนงามทองเพชรเอ้ยเคยมีแฟนหน้าตามันธรรมดานั้นเกินแล้วนางงานเอ้ยเคยเดาเคยบนก็พอว่าเราเป็นตะคันทักให้ห้ามใจไว้กับพ่อฟังได้น้องเอ้ยไอ้มักสละเลยแม่ห่างของใหญ่ สบายใจมันยังเจ็บใจเลยเนี่ยพูดได้คุยมากหัดเดาสุยสุยเดาหลุยพี่จังชมมาถูกเก่าเลยเนาะเธอเย็นถือเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคืนกระทนสบกาจะพบมาก่อนต่อพี่นี่น้องก็เลยนิยมนิยมนิยมละพี่แสบนิยมอยากแดกอยากเงินยากหรอกอยากต้องเป็นผู้สร้างศพแม่หังอบสาวตะคมเป็นหนึ่งในหลายสลับแก้วตาคือมีผัว3 4 5พอเป็นปัญหาใดๆเลยสามีบอกมาบอกมีปัญหายังเลย คำเอ่ยโอบาสาวแม่ห้างนักมีเดาเอดีอีนี่เด้อสมผักกันนั้นติดคือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเคยถึงเจาะ เจาะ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 เคยถึงเจาะอะเจาะอะเจาะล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 ะเจาะตึ๊ง เอา ว้าว
เพิ่น สงสัยอยู่อย่างหนึ่งน้ำอุ่น
สงสัยว่า
ทานี่บ่มีสองในโรงเรียนแท้ข่อยว่า
โอ้ย โอ้ยจะไปบังนิดหน่อยบังแม่มันเพียวจะ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผมโอ้ยสุดยอดสุดยอดเอาสู้เขาเคยถึงต่อถึงต่อถึงต่อละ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 ต่อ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  โอ้ยเนี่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 ยโอ้โห ว้าวเย่เย่โอ้
เฮ้ยนาย เรารู้นะว่านายไปดูมาจากไหนอะ พอกับแม่มันก็คักเลยข่อยว่า ข่อยบอกแล้วว่าย่ามเฮ็ดกิจกรรมยังให้ปิดไฟซะก่อน บัดผู้ลังคนปิดไฟแล้วบานี้พี่น้อง เด้าก็เด้าถือขาพับเมียบานี้ผู้เมียก็อ้อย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 บ่ได้อ้อยเพราะมันมีแห้งเด้อโอ้ยขากูนี่นะว่าสั่น
อาชีพประสบการณ์แล้วมานี่เป็นเรื่องคุณใช่ไหมครับ
บ้าเขายังไม่มีผัว
โอ้ยสมครับ โอ้ยอย่ามาว่าเด้อ คู่สอนเต้นกันในโรงเรียนกับผ้าเต้นได้ทานนี่เด้อมันเป็นทางทะเบิงในติ๊กต็อกตัวเขาฮิตฮิตกันตัว จะดีเอาไม่ลานหนึ่งสองสามเฮ้ยถึกต่อถึกต่อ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  สามคนข้างหน้านี่ไม่เท่าไหร่ลูกอันเสื้อขาวเสื้อขาวลูกมาพี่มาพี่ใช่หนูนั่นแหละครับ เนี่ย เอ้ย เอาไหมสิลูกหนึ่งสองสามเคยถือเจาะถือเจาะถือเจาะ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  เอ้ยลูกมันสำนีแม่มันจะซ้ำไหนวะ เฮ้ยขอแสดงความยินดีด้วยคุณได้ลูกสาวค่ะเอาไป20 บาทค่ะคนสวย เอ้ยอะ เอ้ยขอบคุณค่ะสวยๆด้วย ขอบคุณค่ะ เลิศแหงยินดีด้วยนะครับคุณได้ลูกสาว โอ้ยไปใส่มาใส่อันที่บ่มีอันเขาเอิ้นมาจากก่อนบ่มีมนลูกเผยแผ่พันดีดี โอ้ย เคยถึกเจาะโดนไงมาหลายคนจะตามสร้างมันบ่หักเออจังสร้างมันบ่หักอาจจะกระเทาะได้ดอกเปียกผมชีวิตกับแม่หางเสน่ห์ เยอะ สู้เขาสู้เขา หาผู้โชคดีท่านต่อไปก่อนอยากอยากรุ่นยากหรอกอยากต้องเป็นผู้สร้างสมในห้างเอามาสาวตาคงเป็นหนึ่งในล้านสลับแก้วตาถึงมีรอยที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาอย่างเลยคำเอ่ยโอว่าสังแม่หังนี่ดำนี่ดีนี่เดินปากกันนั่นปีคือสิ่งที่ที่ต้องการบ่เคยถึงจอ จอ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 ตัวตึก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 จอละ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 
แจกไปเลยคนละ20 บาท
ไหนลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอามาคือยางมาต่อมาเรื่อยๆตาเหนียว ไปแรกมันมีอยู่สี่หาคนหนึ่งอันต่อแถวมาต่อแถวมาเสื้อขาวเออเสื้อฟ้าเสื้อเหลืองเสื้อฟ้าเสื้อดำเสื้อชมพู่เอออีกหน่อยๆนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนเออ เออตายแล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองแน่คอยนับเลขว่าหอดใส่ละบาดนี่ สามสี่ห้าหกเออมานี่ลูกมานี่
อันปกติแล้วผู้เบิ่งทั้งไตต้องให้เงินตีบเฮาเด้ อันนี้เฮาให้ตีบเพิ่นเนาะเอา อ๋อ อ๋อ เล็กน้อยได้20 บาทข่อยสิได้จักบาทได้ ข่อยสิได้จักบาทกับเล็กน้อยได้20 บาทเออข่อยได้จักบาทไอ้ข่อยก็ได้น้ำหมูบาทเนี่ยพี่น้อง ได้จักบาท เอา ข่อยก็ได้5 บาท
เอาไปซื้อมีดโกนเด้อ โกนขีตะแล่สนองมันเป็นตอ
บ้าตี ผู้ใดสิมีขนอยู่หันเนาะ เออข่อยเปียไว้เบิดแล้ว <laughs> ยายแหลมติโลกเออยายแหลมก็เอาไว้หันละ เอ้ย <laughs> ย่านสุบนี้จากเวทีเสด็จย่านประเดลำจักเจียหน่อย ยายแหลมแม่นบ่ลูกโอเคจำไว้เด้อจำซอยแม่ความจำสันแต่รักฉันยาวตลก
โอ้ยเคยถึกเจาะถึกเจาะถึกเจาะละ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 เจาะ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  ขอแสดงความเสียใจกับน้องเสื้อเหลืองด้วยนะครับเงินไอเบิร์ดแล้ว เคยถึงจอโดนไงมาไล่คนกันตามสางมันบ่บังเนื้อจะสางมันบ่หักอาจจะเท่าใดดอกที่ยังคงชีวี จากไม่ห่างสเลว เราที่จะจัดฟันยาเข้าสู่ลำสิงลำยาวกันแล้วกันอาจารย์ครับ ศิลปินวันนี้มาอีกนะครับผมมีอีกผมมีแค่นักอูและจูนนี่เมื่อนี้ วันนี้ได้รับเชิญคุณแอนนาฟินิกซ์เสียงอีสานนั่นบอบ่เป็นแอนนี่เด้อแอนนาเด้ออันนี้เด้อคนละแอนกันเด้อ อีกแอนนึงจะมีแอนตาซิน เยอะ ผู้ฟังเอ๋ย ไผ่บ่เมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่า เสียงลำดังปกปงดำรงไว้ทั่วอีสานลูกหลานโตเกียวขึ้นสู้ให้ยกมือขึ้นสู้เนื้อหัวย้อนบ่ตัวของผมนั้นอยู่สูงก็ลุงป่าดีใจหลายได้เห็นหน้าแฟนๆได้ยิ้มใส มือถือไม้ไฟสองหน้าคนกล้าจังเห็นเป็นสันแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นี่แหละเพิ่นว่าฟังเพลงแล้วมาฟังลำดอกซ้ำเติมให้มันซึมอยู่เลยคือจากน้ำดอกบัวทรายเอารบนี้ฟ้อนใช้กันนะอีหลาเด้อป่ะเนี่ย อีหลาน้อยลบไปให้อีหลาใหญ่มาฟ้อนป่ะเนี่ย เอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะพ่อเอาเด้อล่ะผู้นี้ล่ะแม่ ผมขยายคนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนทั้งลำมาบาบ่ได้มาแต่ละแม่นอวดกะวดกะทางบ่เรื่องลำบ่ได้เกินแต่ละแม่นดวงลำเมื่อลงลำคุณอาจารย์สอนของวันทาแต่ละแม่นเหนือเสียงเหนือเสียงละดอกเบียนเลียนลัวเพิ่นเป็นครูแต่ละแม่นสอนให้ปัญญาไว้ให้ป้องให้เป็นเครื่องแต่ละแม่นวาดหวังวาดว่าลำแล้วมนเย็นจิตแล้วเป็นลิสิวานักร้องนักร้องต่อแม่ผู้สอนออกจังหวะลิสิวาทำนองทำนองละแม่นผู้สอนไว้แม่มาในวันสอนให้อาจารย์ผมเด้อแม่ผู้เพิ่นสอนนั่นละแม่นแท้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 ลำสิ่งยกสมัย ไหวว่าละถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหวว่าละถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาสถิตละคุ้มครองลูกจีไหววอนแต่สิ่งดีๆไหววอนแต่สิ่งดีๆมนุษย์ชัยคนนี้จะลองลำกันคืนเย็นลำทำนองอ่อนอ่อนเย็นลำทำนองอ่อนอ่อนมนุษย์ชัยเขาบอกเพื่อนจงเมตตากดเชียร์ให้ดังก้องฟ้ากดเชียร์ให้ดังก้องฟ้ามนุษย์ชัยนี้นะ จะไม่ลืมพระคุณ ผมลำได้ลำได้ย้อนอาจารย์สอนแต่บ่ได้เพียงนั่นละแม่นแอบอังแอบอังของแท้แน่นอนลำแม่ฟ้อนย้อนใส่เสียงแขนลำแม่ฟ้อนย้อนใส่เสียงแขนสุดสัตว์แน่นั่นละแม่นไล่สาบไล่สารมอนไล่ขึ้นนี้ดีบ่ดีโอ้ต้องฟังเอาไว้เอาไว้แนวมาลำยกไม้ขันบ่ใส่นั่นละแม่นนั่นแก้วนั่นก็จะแซวห้องนะผมมานุ่นใช่นี่ละขอกับก้มกับก้มเอาไว ก่อนตอนเบียดพอผู้ฟังเด้อละแม่นม้วนมิดวันมีจะนั่งฟังเชียร์ก่อน ฝากไว้น้ำแน่ครับนะมือโตเกียวมิวสิกครับ บักลาแน่น้อยบักหัวย่องหยองเกิดอยู่นี่ละ อีแม่เพิ่นอาจจะสงสัยว่าโอ้มันเป็นบุญกองเพียงมันจะใส่หัวมันคือหยองแท้แม่บ่แม่อันนี้ทรงสไตล์เกาหลี พอดีผู้อื่นเฮ็ดเกาหลีข่อยเฮ็ดคือยังเกาหลังนี่ละ
ว่าแม่นเกาหำแหม
ข่อยบ่กล้าว่าข่อยอยากมันล่ามก บอกกล้าเว้าเรื่องหำเรื่องค่อยเรื่องหีดอกเล็กน้อยหลายโพด อีหลีเพิ่นว่าให้ว่าคำนี้ซะนี่เอาเจ้าอาจารย์เจ้า หน้าเวทีสู่เขาเด้อ เนี่ยไปทางนี้สาวเสือดำคือพระกันยืนถือเรือเท่เล่แต่นอกมาเนี่ยเนาะ กินเบียร์เด้อกินเบียร์เด้อ เอาเด้อละบุนีละพอเอาเด้อละบุนีละแมวฟังเสียงยาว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 ละยาวยาวกองยาวยาวกองสังเกตด้วยที่เดียมาโหรีทั้งหลายทั้งหลายเราเอ่ยลงไหลน้อยมาฟังไฟมาโดนใช้ผ้ายาวผ้ายาวเอาผ้ายาวผ้ายาวเอาผ้ายาวรับให้สาวเท่าละแม่นสักหน่อยสักหน่อยให้หลงเดาใส่กันซุ่มผู้เฒ่าว่านั้นให้มาหมดสุขสันต์และติดให้บ้านสุดสุดสุดที่ตะคอยคืนเมื่อบ้านหรือหักยังเงือกว่ายานกว่าจะหลับเมียมาเหยียดอยู่เอาให้มันถ้าละแม่นลุกสู่ลุกสู่ซาแล้วจังมาหรือหากใจถ้าละแม่นบอกกล้าบอกกล้าให้ดื่มก่อนของมางอเอาให้มันถ้าละแม่นตาลายตาลายเจอเข้ามารับฟอนตอนเมาแล้วเชิญมาฟังลำยาวนุ่มและสาวถ้าละแม่นผู้เฒ่าผู้เฒ่าให้หลงเดาใส่กา งามงอนงามงอนอยู่ไหนคนสวยคนสวยอยู่ไหนไวๆรีบเร่งเข้ามาสิ้นกันให้สนุกเฮฮาสิ้นกันให้สนุกเฮฮาลำซิ่งบรรดาละพาใจเรื่อนเรื่องมาเบิ่งลำซิ่งอีสานมาเบิ่งลำซิ่งอีสานมาสนุกสำราญละแบบบ้านของเฮางานนี้ละมรดกเก่าๆงานนี้ละมรดกเก่าๆผู้สาวผู้เฒ่าก็เราได้เหมือนกันและผู้สาวผู้เฒ่าก็เราได้เหมือนกัน เย้ ฟอนคุณจุลีฟอน มื่อนี้มาในสูตรสีชมพูบานเย็นมาเนี่ย นี่ละท่านเขาว่ามนุษย์ใช้ลำเสียงหองเนื้อเสียงใสเสียงเสละโมกันของยองดังคือของดึกมาแห่งมนมักแบบลำทะละมันล้ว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 นลำเรื่องต่อก่อนลำแล้วฟอดขอนแก่นกาฬสินธุ์ลำแล้วฟอดขอนแก่นกาฬสินธุ์ทางสีทนละมะโนลาโนลาผ่านมาโดดแล้วเจ้าเป็นอาลาภาเด็กนักไอ้ลำภาคเหนือนั่นละแม่นภาคไทยภาคไทยลำในทุกแนวมักพักแนวเด้อละแม่นลำตื้อลำตื้อลำเพิ่นลำบัวดีละเลือดเด้อละแม่นนักสู้นักสู้บักขยาดย้อนพระอี อ๋อนี่ละเพิ่นว่าน้ำอุดมาด้วนชัยนะครับน้ำเสียงหองเสียงใสจักใสบ่ใสฟังเอาเมื่อนี่เพิ่นว่าไปรับรายงานหลายเสียงเริ่มบ่ใสละล่ะนะครับผมจะได้ก็โอสัญญาณกินข้าตั้งติดโอสัญญาณกินเล็กตั้งกระต่ายโอ้จะฟังหมอล ผู้หายทราบพ่อเพิ่นผู้ดีสะเน่
ใส่อยู่
สายหยัง
ใส่ละเสียงอยู่ใส่
ข้างหลังข้างหลังเป็นยังไงเนาะเสียงอยู่ใส่เสียง โอ้ยยับเข้ามาพี่เด้อยับเข้ามาพี่เด้อยืนอยู่ไกลหลายเขามาคนญาติผัวเด้อนะเด้อ อ๋อเรามีอนุใส่ไล่เตยหาบังพักบังเศร้ากันละกันอาจารย์เขา เรามีอันไว้ใส่ไล่เตยหาบังพักบังเศร้า ฝากก่อนลำน้ำแน่ครับ รักแท้แพ้เงิน ก่อนลำนี้ประพันธ์โดยแม่มณีวันทองน้อยนะครับผมถ่ายทอดโดยน้ำอุ่นโตเกียวมิวสิกสเน่ รักแท้ต้องแพ้เงินเขารักแท้ต้องแพ้เงินเขาเพราะตัวของเรามันจนเงินทองหัวใจไม่เคยเป็นรองเขาบอกกับน้องตรงตรงอายทุ่มเทหัวใจเขาบอกเอาไว้กับแม่อนงอายไม่เคยคดของเขาบอกตรงตรงอายจนเงินทองเขาบอกตรงตรงละอายจนเงินทองรักน้องขอจองมันหมายรักน้องขอจองมันหมายไม่เคยรักใครรักจริงเท่าน้องหากได้มาเป็นเจ้าของไอ้ขอรับรองไม่เธอมองมนถึงจะอับจนละไม่เธออดตาย แต่ก็ยังมาพายเงินพลายมายังแต่ก่อนเฮาคนจนได้แต่นั่งหอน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 พออื่นกอดไอ้บลายไอ้เลยมานายย้อนไอ้สเงินรักแท้เพียงเงินคนรวยแม่ รักจริงยังไอไม่มีความหมายต้องพังสลายมาพายคนรวยมีเงินคนรักของข้าอำลาไม่หันมามองคนรวยได้เป็นเจ้าของได้แต่นั่งมองมานั่งเสียใจ แพ้เงินเขาแล้วละกินเที่ยวตามเคยเจ็บใจจังเลยน้องเอ๋ยไม่มีเยื่อใยเขามีเก๋ขี่เรามีแค่มอเตอร์ไซค์เปรียบเทียบใส่กันไม่ได้เราเลยต้องพ่ายเพราะเรามาโจ เสียใจคนละเที่ยวเคยพอใจคนละเที่ยวเคยพอยังมีบ่น้อยละคนจนใจซื่อเธอเอาความรักมาลักจริงแท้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  แท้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 บ่หวังแต่เอียตั้งแต่เกินนักเป็นส่วนเกินเพราะเราเกินน้อยนักเอาไว้บ่อยพอจนแบ่ง พอจนแบ่ง สุดยอดมากพี่ชาย ถึงเขาสิแต่งตัวสไตล์ฮิปฮอปแต่หัวใจก็ยังเป็นหมอลำคือเก่านี่แหละเพราะว่าลูกอีสานท่าแท้ซะนี่ เป็นแรปเปอร์ซะ โยโย บอกว่าจะมาขอหมอลำหมอลำหลักหมอลำจังไหนต่อคนละยังบ่เข้าใจหลักก็สิลำไต่บ่บุนี่เพลงล็อกเพลงแรปกามีแบบนี้แล้วไปยังมาขอ หน้าตาละกับพวกงามละโอ้แล้วจะไม่ขอหมอลำกันด้วยโอ้ ดูไว้วันหน้าหากมาอีก ครั้งรับรองได้ฟังหมอลำสนอโห ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู ผมจะไปฝึกหัดร้องให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้เลยหมอลำ กะจังว่าพอสักนี้นะสักนี้เสียพอไว้สักก่อนลำบ่เป็นลำมันเสียเดือดร้อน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 ยันเจ้าหักทางออกมาบ่แน่กันได้อยากขอบ่ลำโอ้คำโปรดได้เข้าใจโปรดได้เห็นใจข้าร้องบาง ข้าร้องบาง ไปน้อง หมอลำมันบ่มีหมองค่าเดี๋ยวมันไปในสมองคือเอียนนี่มันไหลไปตั้งแต่ ฮะ ได้แค่ ได้ยินเนี่ย แตงโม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 ลูกโตโตรถบ้านเขารักมาได้ถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาใหม่ แตงโมจินตลามาใหม่เปิดละไลละเนื้อแดงแก่ใบน้องนี้มาขายราคาไม่แพงน้องนี้มาขายราคาไม่แพงกินไหมละชิมไหมพี่กากินไหมละชิมไหมพี่กาแตงโมจินตลาเมืองตอนเนื้อแดง เอาแพงไม่แพงเอาไหมขายให้ไม่แพงตัวแดงเนื้อแดงแก่ใบ โอ้ยหากว่าคนลองก็ยกไปยังไงลอง ขอบคุณครับขอบคุณป้าปาครับ ได้ครับเต้ยพ่อฉักนะป๋านะได้ครับผม นี่พ่อฉักมันบอกได้เลยตอนนี้ แล้วผมจะบอกว่าจะตามคำขอ เอาอีกเอาอีก เต้ยไปสักคนอาจารย์ ข่อยกำลังคำอยู่ข่อยกำลังคำอยู่
ทำหาหยัง
คำหาเสียด แน่ สงสัยใครมันบอกพ่ออีพอแล้วขอจักบาทบัว โอ้ย เฮ้ยอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว ว่าขอบคุณอาจารย์มือเสียง ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวจันนั่งเสื่อมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมหลังไก่สาวจันเชยชมหมดสินความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลมสาวจันทั้งคนอกต้องเขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ลาเขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ลาขยับเขามาเจ็บนันหนักไอ้น้องสาวจันละเจ้ากังกอมสองไม่เขาเล่าจนมาเบิดทุกท่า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 กินเดียวแม่นเช้าดีไอ้คนบักดีค่อยเตือนค่อยห้ามสาวจันคนงามเจ้าเยี่ยให้ดีเขากินแล้วดีกังโกพอว พอวพอวพอวให้เขาหย่อแม่นได้สมจะต้มสมใจไอ้ดีหัวอกจะพี่สมใจฉันหัวอกจะพี่สมใจอายสมใจ อาย พอใจ หรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โอยหวนชวนให้สงสาร เฝ้าบ้านท้องนับวันจะใหญ่ ไปเห็นเขากะแหงที่สร้าง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจละจังแม่นพายเย้ากันลาละสิขันอาสารับแดนคนเก่าสาวจันเอ้ยไอ้นี่บ่อยากเมาอยากเว้าอยากเว้าอยากเว้าให้เธอเศร้าแม่นมันมองไม่อยากสำรวจเพราะน้องบทเก่งคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำคงนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจ ช้ำเมื่อ เย้ เย้ เป็นจังไหนเป็นจังไหนป่านี่เอาเนี่ยเรามีอาจารย์จ๋าเปลี่ยนดวงเปลี่ยนไล่ไปทาง นี่ยังก่อ แล้วขอบอกว่าสาวยังก่อสาวยังก่อ ฮะ เนี่ยคนขอกระเรื่องคนสีลอกกระเรื่อง เยอะ อารมณ์นี้ครับใครไม่มีแฟนส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า อยากขอมาเด้อคนโสดเด้อมานี่เด้อ เอาในรอบนี้ครับเปลี่ยนลงเป็นไรเป็นสไตล์ครับเอาใจทุกกำทุกไฟเสน่ห์เอาใจทุกแนวทุกสไตล์เอาตั้งใจใจผู้น้อยตั้งแต่ท่าลกเป็นต้นไปจนว่าผู้ลาผู้อายุ60 ปีผู้ละ
เจ้าก็ร้องเพลงไหมเป็นน้ำเพิ่นอยู่ที่พี่
ลองเป็นละนอมันค่าอยู่มองเดียว
ห้ามองใด
มันจือซีดไป เยอะ เยอะ จะมองไปทางไหนก็จะมีคนมีแฟนเดินจากเมืองของแขกเยอะแยะไปหมดคนหน้าตาไม่ได้อย่างผมมันก็คงต้องอดต้องซื้อกินเอา จะต้องรอในชาติหรือชนะตอนได้บายแต่จะผมกำลังแข็งนี่ต้องรอสิบลายเกิดกับใครเกิดกับทิ้งเกิดกับแพ้เสียขึ้นบายหอมตาย โอ้ยนอ โอ้ยนอ ละสาวนุ่นท้องเอ้ย โอ้ยนอขันมาเจ้าคณมีผู้สอนลำงอนให้มาเป็นของไอซาแหลกมาไอเสียสุขคืนนอนตื่นมาไอที่ตื่นซ้ำเศร้า คนงามเอ๋ย บ่มีแต่ปันเป็นละเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่นจะมาส่งไม้มันเจ้ายอดสู้บ่อยากแฟนของคงดอกไปหาจะมาละละบ่ได้ใจไอแน่ คนงามเอ๋ยยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีสบองมาที่ผมแล้วกูจะเห็นสามีจะมาเป็นเนื้อลำเลือที่จะมีแบบนี้นี่ ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะมาเป็นเสน่ห์กินของอะไรอร่อยปูดีๆแบบนี้นะมาดามีบ่อยๆนำไม่เหนือกลอย โอ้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  เย้เย้ โอ้ยนอ เว้ยนอละสาวคนไข้เอ้ย เว้ยนอขึ้นมาจอคณะมีผู้สอนงามก็ไหนมาเป็นของไอซาแหลกมาไอ้สิเห็นสุขตื่นนอนตื่นมาไอ้สิเห็นสองเศร้า คนงามเอ๋ย เขามีแปรปันไปเปลี่ยนไปดอกเป็นอื่นจะมาส่งไม้มันเจ้าจะสู้ว่าจะแปลของคงดอกไปหาแต่มาลาไม่ได้ใจไอ้แน่ คนงามเอ๋ยยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีสมองมาแต่ผมแล้วก็จะเห็นสามีจะมาไม่ได้เนื้อลองเนื้อทีจะมีแบบนี้ดี ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะมาไปเสด็จกินของอะไรอะไรปวดดีๆแบบนี้นะมาดังนี้บ่อยๆนานไม่เดือดร้อน ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นทีสมองมาเดี๋ยวผมนกก็จะเห็นสามีจะมาไม่ได้เนื้อลองเนื้อทีก็มีแบบนี้ดี ยังไม่มีผัวยกมือขึ้นหน่อยจะมาไปสมัยกินของอะไรอะไรปวดดีๆแบบนี้นะมาดังนี้บ่อยๆนานไม่เดือดร้อน โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้ละนอเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ละนอ โอ้ยคนงามเอ้ย ขอเสียงคนบ่เมื่อยนะเร็ว ให้บ่เมื่อยตัวพักกันนั่งเบิ่งปานเบิ่งหนังกลางแปลงโว้ย ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยครับ โอ้ยสอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย นอกแต่บินความไปเกียร์ ผู้สาวบ่กินเบียร์ก็อยากให้เจ้าของเมาสำนีก็ว่าสอย ผู้ละคนนั่งขอเจ้าขวดจนน้ำแข็งละลายเบิ่เราก็บ่ยกตะเคียน <laughs> เจ้าภาพเจ้าภาพส่งเสียง เออเจ้าภาพเมาไปเนาะ เออหมอลำนี่สร้างละเด้อนี่เฮียออกหลายแล้ว เอ้ยสวยสวยพี่น้องฟังสอยสวยสวยแล้ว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 พี่น้องฟังสอยพวดว่าเจ้าผู้เล่าหัวตัวหีถือขอบขอบมันละแขนอัดตัดทำต้นนี้หีต้นนั้นทำต้นนี้หีต้นนั้นทำแน่นหนีหีแลนไรทำแน่นหนีหีแลนไรทำขึ้นกกไม่หีให้กากากสำนีกับว่าสอย โอ้ย จังสันละหาเป็นแนวเรียนบอกผมนั่นละบอกเขาว่าลาลามาเป็นพระเอกน้ำเอื่อยเด้อว่าสันเด้ปัญหาขึ้นมาแล้วจังได้ให้คอยเป็นตลกให้เพื่อนหัวอยู่ว่าสัน จังสิละตลกอกหัก คนหักสะบัดหน้านี้ เก่งบนเวทีเฮ็ดอย่างให้คนหัวเราะ แต่ชีวิตจริงความรักสิทิมลงคอ จบการแสดงแล้วเนอ ขอลงไปนั่งกินเหล้า เราอยู่ใส่ลามาเสียเมีย มึงบอกว่าคนอกหักฮะ
อันนี้มันมาแม่นอกหักธรรมดาดอกนี่
มันเป็นอย่าง
อกหักรอกินเหล้าหมู
อย่าสุมาดูดีน้ำเขา เอาในรอบนี้ครับหนึ่งผลงานเพลงช้าๆกันละกันครับก่อนที่จะส่งมอบกับศิลปินท่านต่อไปนะครับผมแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้ครับคุณแอนนาพิชชานะครับ เดี๋ยวพบกับเขาอีกแน่นอนครับรับรองว่าขึ้นมาสั่งนะครับผมเป็นข้อมูลซื้อดอกนะครับสั่งข้อบุญไว้ทั้งเวทีอีกแน่นอน เอาในรอบนี้ครับแฟนบาวาบอกนะครับหนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้ครับมอบพิเศษแด่นะครับสาวๆที่หลอยแฟนมาและก็หนุ่มๆที่มาเที่ยวโดยไม่บอกแฟนนะครับผม